เราจะทำยังไงล่ะลูก เราจะทำกาแฟกันยังไงแล้วถ้าลูกนอนอยู่แบบนั้น ถ้าน้องนอนอยู่แบบนั้น มินจะทำกาแฟยังไง หืม มีจุดจูด มีจุดจูด จุดจูด จุดจูดรอกินกาแฟเหรอ เจ้าจุดจูด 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 หลบหน่อย ขนมันจะเข้ากาแฟหมดแล้ว อยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง อยากรู้อยากเห็นทุกแนว อ่ะ น้องลงก่อน ไปกินชาใต้ใช่ไหม น้องเทาหลบก่อน บีเขาไม่หลบเลยอ่ะ อย่า